พระพุทธเจ้ทาท่านเป็นนักรบท่านสอนในพุทธรบริษัทเป็นนักรบเหมือนกันวิธีการท่านไปเที่ยวกรรมาฐานในที่ต่างๆล้วนแต่เป็นวิธีการของนักรบทั้งนั้นไปตามตาตามเขาลำเนาไปคนอยากขาดกันไม่สนใจมีได้ทั้งหน้าทั้งตาเข,ข้าสู่แนวรบเพื่อฆ่าดิเล็กซึ่งเป็นตัวก่อปวนตัวทำลายปิตใจของสัตว์โลก ไม่มีอะไรที่จะเป็นภัย้ายดแดงเป็นภยัยเล็กภัยน้อยภัยใหญ่ภัยโตภัยรอบด้านมีจากจิตนี้ทั้งนั้นเลยพิจารณาเต็มสติกําลังความสามารถมองหาไม่เห็นว่าอะไรเป็นภัยต่อสัตว์โลกก็มีกิเลสต่างคนต่างม่อเมื่อต่างคนต่างมีต่างคนก็ออกมาจ่ายตลาดเลยจ่ายตลาดกิเลสไม่เหมือนจ่ายตลาด ของสดของแห้งที่เรานํามารับทานนี่เป็นประโยชน์จากจ่ายจ่ายนี่มันร้อนต่างคนต่างมีสาตะจางมาลวกลวกม,มันก็ร้อนนี่พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เป็นนักรบริ่มแรลงมาตั้งแต่พระพุทธเจ้าทรงดำเนินมาแล้วได้ผลอย่างไรก็นําวิธีการดาเนินที่ถูกต้องและได้ผลเป็นที่พอกระไทยมาแล้วนั้น มาสั่งสอนสัตร์โลกโดยลำหนับลำหนักผู้ใดเชื่อฟังตามพระพุทธเจ้าก็ได้รับชัยชนะผู้ไม่เชื่อฟังก็จมไปเนี่ยหรือ้อถอะแต่ไปไม่รอดจอดจมนี่ผู้ใดเชื่อฟังตามพระพุทธองค์ก็ผ่านพ้นไปได้โดยลำหนับลำหนับพระพุทธเจา้ามาตรัสรู้แต่ละพระองค์รู้สึกว่าได้ ทำประโยชน์แก่โลกมากมายก่ายกองจนขนาน,านับไม่ได้เลยที่สังสอนจะโลกให้พ้นไปได้โดยลําดับลัําดบในปัจจุบันที่ท่านยังทรงประทชนอยู่ก็มีจํานวนมากมายนอกจากนั้นเทาว,วาดก็ยังเป็นแนวทางที่ถูกต้องดีงนามให้บรรดาพุ่นับถือเคารพท่านได้ดำเนินปฏิบัติตาม อย่างพวกเราทั้งหลายดำเนินอยู่เวลานี้เราจะไปเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานานานไปแล้วนั่นเป็นความเข้าใจผิดซึ่งมีฝังใจอยู่แทบทุกคนเราไม่ทราบว่าเป็นความผิดคือถ้าเราว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานานานไปนานแล้วนั่นไปตามการตามสมัยธรรมดาก็ไม่มีความเสียหายแต่สําคัญที่ว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานานานแล้วเหมือนกับลื้อขนเอา ศาสนธรรมไปด้วยหมดทั้งฝ่ายมากฝ่ายผลยังเหลือตั้งแต่ชื่อคำคีใบรา,านเท่านั้นไม่มีอะไรเหลืออยู่เลยเป็นลักษณะอย่างนั้นจึงว่าเป็นความผิดถ้าคิดอย่างนั้นก่อนที่พระองค์จะพุทธิพานก็เลยประทานพระวาดไว้กับพระอนลตอนที่พระนลนประทุนถามท่าน ว่าเมื่อพระองค์ปรนิพาน์นานประิพัน์ไปแล้วงานเท่าไรมรรคผลนิพพานจะสิ้นเกจสิ้นสมยัยหมดเกศหมดสมยัยพูดจามาสางเราก็ว่าพระนมินทท่านรู้สึกว่าท่านท่านรับสั่งเด็กเหมือนกันเป็นลักษณะอย่างนี้พระนรน์ถามถามาทำไมเพราะว่าทั้งหมดที่เราถานคดมอบไว้แล้วเพื่อมรรคผลนิพพานทท่นานั้นเราไม่ได้เอามรรคผลนิพพานของใคร ไปทั้งสิ้นนอกจากตัวของเราเองเท่านั้นที่เราทำลนะเรียบร้อยแล้วอันเป็นสมบัติของเราโดยเฉพาะมีเท่านั้นนอกนั้นไม่มีอะไรบกพร่องของผู้ปฏิบัติด,ดีปฏิบัติชอบผู้ปฏิบัติธรรมทุกคนจะทํายังมีอยู่พระรหานเม่สิ้นจากโลกอนนย่าสงสัยนะทำนียน,นั่นแลจะเป็นครูเป็นอาจารย์แทนเราจะถากดเมื่อ เราปนิพันธ์ไปแล้วฟังนี่เป็นหลักสัานัญฉะนั้นการปฏิพันธ์จึงเป็นเรื่องของ,องพระองค์โดยเฉพาะไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องมรรคผลนิพพานที่พระองค์จะทรงรื้อถอนไปหมดดังที่ความเข้าใจกันศาสนาล่วงไปนานแล้วมรรคผลนิพพานหมดนี่ก็เป็นความเข้าใจผิดศาสนาล่วงไปไหน ข้วาววาดต้อมีอยู่ทุกบทกบทุกปาทเดยสมบูรณ์ที่ประธานไว้แล้วความบกพร่องก็คือผู้ปฏิบัติตามนั้นทำไนเป็นผู้บกพร่องนะะจะสมบูรณ์ก็คือผู้ปฏิบัติตามอะไรที่บกพร่องเพราะการปรนิพานของพระพุทธเจ้าไม่ปรากฏนอกจากที่พระองค์ประทานด้วยพระองค์เองเมื่อปรนิพันไปแล้วก็หมด พุทธภาระในส่วนนั้นหมดไปผู้ที่จะควรได้รับประโยชน์ในระยะที่พระองค์งทรงประชนู่ก็เป็นว่าผ่านไปอันนี้เห็นด้วยแต่พระว่าที่ทรงสั่งสอนไว้แล้วเพื่อมรรคผลิพันธ์โดยตรงนั้นไม่มีอะไรสงสัยในเบื้องต้นก็ได้ผูดถึงเรื่องนักรบถ้าพุทธเจ้าเป็นนักรบท่านเอกท่านเยี่ยม ไม่มีใครบอกทางไม่มีคนอุบายวิธีที่จะลบกับกิเลสอาสวะทั้งหมดไม่มีใครบอกไม่มีใครสอนเรียกว่าเสียมผูรงมันเป็นที่แรกเขาเป็นไปในความด้นดาวเพราะไม่รู้ไม่เห็นไม่เคยปฏิบัติทำก็ไม่เคยรู้ไปเห็นพอดาดา้นดาวไปเป็นธรรมดาสุดท้ายก็ถูกต้องจนกระทั่งในชั้นากิเลสออกหมดในพระไถยแล้วกานําอุบายวิธีที่ถูกต้องนั้น มาสั่งสอนโลกโดยลำห,หนักลำหนักผู้ที่เชื่อพระองค์ท่านก็ได้สำเร็จม,มรรคผลนิพพานตามเสดเดททานพระองค์แต่นั่นก็ประทานพระโอวาทเอาไว้ให้ผู้ดำเนินปฏิบัติตามเรื่อยมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ไม้ปรากฏว่าทำบทใดบกคร่องสำคัญที่สุดก,ก็คือ มัชฌิมาปฏิปทานี่เป็นทางดําเนินโดยตรงส่วนพระสูตรนั่นพระสูตรนี้เส่นกล่าวไว้นั้นก็เป็นคติเพื่อเตือนใจของเราเป็นแขนงแขนงไปแต่ส่วนสัาคพันจริงๆซึ่งเป็นองค์แห่งการปฏิบัติหรือองค์แห่งมากจริงๆเพื่อมคผลิพันธ์ล้วนๆแล้วก็ได้แจ่สมาธิฏิิสัมมาสังกปโปจงมาสร้างสัมมาสมาธินี้เคลื่อนข้าไปไม่ได้อันนี้พอานี้เป็นทางโดยดําเนินโดยตรงใครจะไป ตัดลัดให้ขาดความลงไปยิ่งกว่านี้ก็ไม่ได้จะไปยืดเยือยิ่งกว่านี้ขยายออกไปยิ่งกว่านี้ก็ไม่ได้เพราะเป็นธรรมที่จําเพาะเหมาะสมกับการแก้กิเลสทุกประเภทไม่มีธรรมะก็มมะไม่มีกิเลสตัวใดชนิดใดที่จะเหนืออํานาจไปจากมัคที่พร้อมแล้วด้วยมัชฌิมาคือท่ามกลางเหมาะสมมีอันนี้เป็นสําพัน แลวคำว่าสัมมาทิฏฐิจะหมายถึงอะไรถ้าหมายถึงปัญญาความเฉลียวฉลาดความเฉลียวฉลาดนั่นแหละเป็นเครื่องที่จะชำนะกิเลยได้เพราะกิเลสมันก็เฉลียวฉลาดไปแบบหนึ่งของมันไปแบบผูกมัดสว์โลกธรรมะที่เรียกว่าปัญญานี่เป็นความเฉลียวฉลาดที่จะถอดถอนแก้สิ่งที่ผูกมัดนั้นออกจากใจิตใจของสารโลกนั่นมาทิฏฐิสัมมาสังกปุสองอย่างนี้เป็นเรื่องของปัญญา สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีว,วสัมมามายาโนส,สัมมาสติสัมมาสมาธินี่ก็เป็นองค์ประกอบกระโดยลาดับขนานมีเป็นธรมรมจาเป็นอย่างยิ่งแล้วมีอยู่แล้วมีอยู่อย่างสมบูรณ์ไม่มีรายบกพร่องถ้ามักคืขอข้อปฏิบัตินี้บกพร่องในลายใดในผู้ใดผู้นั้นก็ชื่อว่าทางดําเนินของตนบกพร่อง ธรรมมัชฌมาปฏิปทานนี้สมบูรณ์ในผู้ใดไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายไม่ว่านักบวชและฆราวาผู้นั้นชื่อว่าดำเนินทางโดยถูกต้องจะถึงจุดที่หมายไม่เน่นานานไม่มีทางปิดทางแบกคือทางมัชฌิมานี้เท่านั้นนอกนั้นเอาแน่ไม่ได้มีเป็นทางเดินที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายท่านก็ดำเนินอย่างนี้ทรงรู้ทรงเห็นอย่างนี้ประทานไว้แจส่สรรโลกก็ประทานแบบเดียวกัน ผู้ปฏิบัติก็ปฏิบัติตามนี้ธรรมคือมัชฌิมานี้จึงเป็นธรรมที่เหมาะสมอย่างยิงย่งในการแก้กิเลสทุกประเภทไม่มีกิเลสตัวใดที่จะนอกเหนือไปจับมัชฌิมาปฏิบัานี้เราจึงเป็นที่นอนแน่ใจกับธรรมนี้นี้ตั้งแต่จะพยายามส่งเสริมให้มีกําลังมากขึ้นคําว่าสมาธติคือปัญญาพิจารณาให้รอบตัวกิเลสมันอยู่รอบใจ ปัญญาต้องพิจารณาให้รอบใจรอบตัวที่เหลืออยู่รอบตัวปัญญาไปรอบตัวทิเหลืออกไปตีแผ่อำนาจไกลขนาดไหนปัญญาตามท่อนตามตีมาด้วยอุบายแยายของตนมันสลัดตัดทิ้งเกลสประเภทนั้นๆออกได้โดยลำดับลำดับไม่ไมาอะไรมีเหลือนี่ปัญญาเท่านั้นสติตามตามผลของงานตามงานขณะกําหนดก็สติให้มีไปตาม สติกับปัญญานี้เป็นธรรมสำคัญมากในการดําเนินมากแล้วอะไรที่เรียกว่ากิเลสกิเลสทุกวันนี้คืออะไรเครื่องมือของกิเลสคืออะไรก็เคยอธิบายมาแล้วเราควรจะทราบเครื่องมือของกิเลสก็คือพวกข,ขังขานพวกนี่ความคิดความปรุงเหล่านีเน้เป็นต้นอันนี้แหละเป็นเครื่อง เป็นเครื่องมือของกิเลสอันเอาอันนี้เราไปท้ไปตงุงปไปคิดไปแต่งไปสําคัญมั่นหมายถึงนั้นเป็นนั่นสิ่งน,นี้เป็นนี้สิ่งนั้นว่าดีสิ่งน,นี้ว่าชั่วมันว่าไปนั่นกิเลสที่เราก็พร้อยตามหมาลงตามหลงตามหลงตามกิเลสแล้วผลที่จะประกากฏขึ้นมาคืออะไรก็คือความโศกเศร้าความทุกข์ความทรมานทางจิตใจนี่เพราะนั้นปัญญาจึงต้องตามแก้อันไหนที่กิเลสมันไปเสด็จสรรขึ้นมาปัญญาไปทําลาย ความเ็จสรนนั้นให้ลงสู่หลักความจริงความจริงเพราะความจริงคือธรรมความแตกความตอมนี้คือเรื่องของกิเลสแยกแยกให้มันเห็นลงตามความจริงเช่นมาสัตว์มาบุคคลอะไรเป็นสัตว์อะไรเป็นบุคคลมันติดเรื่องอะไรเนี่ยอะไรเป็นสัตว์พิจารณาเข้าให้นุ้ถ้าว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลค้ามมาบุคค้ามมาคนมาหญิงมาชายมีอะไรเนี่ยอาชวะมันว่าเป็นคนมันว่าสวยว่างามมากีรังท้าวร ว่ามีคุณมีค่าอย่างนั้นอย่างน,นี้มันว่าไปะอะไรๆมีค่าไปหมดเรื่องของเิเลทที่จะให้คนหลงคล้อยตามไปล่มจมตามมันมันก็มีค่าไปทั้งนั้นแหละอะไรๆก็ตามว่ามีค่าไปหมด <c oughs> เราที่ไม่ได้ใช้หัวคิดปัญญาให้ถึงให้เห็นตามความจริงก็เชื่อมันไปก็ล่มจมตามมันไปเรื่อยๆน่ <c oughs> มีแต่ความทุกข์ความลำบากภายในจิตใจในี่เพราะอำนาจแห่งความเชื่อในกิเลสเล้อะตามกิเลสนี่ปัญญาจึงต้องตามพิจารณาแยกแยะอ้าว ยกตัวอย่างเช่นกับคนอะไรเป็นคนมีอะไรบ้างที่เรียกว่าเป็นคนแยกกันออกหนังหรือเป็นคนผมหรือเป็นคนเล็บหรือเป็นคนฟันไม่เป็นคนหนังเนื้อเอ็นกระดูกส่วนในส่วนนี้หรือเป็นคนรวมไม่หมดนี่หรือเป็นคนแล้วดูตามความยิงมันเห็นชัดด้วยปัญญาผมก็ก็เรียกว่าผมแล้วเป็นชื่อของผมอันนีงแล้วนี่มันคนที่ไหนขนเล็บฟันมันก็แต่ละอย่างอย่างมันเป็นอย่างนี้มารวมกันแล้วเรียกว่าคน ฉันรวมมันขนาดไหนมันก็คือสิ่งนั้นสิ่งนั้นสิ่งนั้นอยู่นั่นเองนะแยกแต่มันเห็นชัดเจนให้ปัญญาจนกระทั่งถึงความแตกความสลายของมันสลายไปแล้วมันจะเป็นคนไหนอีกมันเป็นสัตว์ตัวไหนอีกเป็นคนอะไรอีกมันก็เป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟตามเดิมของมันตั้งแต่อยู่บนอยู่ในร่างกายของเราที่ประชุมกันอยู่นี่มันก็เป็นตามธรรมชาติของมันพิจารณาแยกแย่ลงให้เห็นตามความจริงนี้ชื่อว่าธรรมเมื่อเห็นตามความจริงแล้วเราจะไปสงสัยอะไรไปติดไปข้องกับสิ่งใดล่ะ อันนั้นเป็นนั้นนี่เป็นนี้ก็ทราบว่าอันนั้นเป็นนั้นไม่ใช่เราเราไม่ใช่อันนั้นเนี่ยปัญญามันอย่างทราบชัดไปแล้วติดก็แยกตัวออกมาแยกตัวออกมาด้วยอำนาจของปัญญานี่แหละท่านเรียกว่าแก้กิเลสแก้แบบนี้กิเลสคือความผูกมดัดคือความยึดความถือความแบกความหามไม่รู้จักหนักจักเบาไม่รู้จักเป็นจกนักตายแบกไปหมดหามไปหมดยึดไปหมดดีก็ยึดชั่วก็ยึดรักก็ยึดชั่งก็ยึด เกลียดก็ยึดโกรธก็ยึดอะไรยึดหมดขึ้นตัวกิเลสไม่ถอยหลังนี่แต่ยึดยึดลงเท่ายปร็จมลงไปผู้ที่ยึดตามพาใหายย้กิเลสพาให้ย,ยึดก็จมไปจมไปจิตใจของเรามันจมลงไปเรื่อยๆพราะกิเลสเหยียบย่ำทำลายน่าเมื่อปัญญาได้ผุดค้นลงไปให้ถึงหลักฐาน,นความจริงแล้วจิตมันก็ดีขึ้นมาดีขึ้นมาจากความล่มจมที่กิเลสเหยียบย่ำทำลายดีขึ้นมาดีขึ้นมาน่านี่เดี๋ยวเรียนหลักความจริง ทมคือความจริงสอนตามความจริงผู้พิจารณาก็พารณาเห็นตามความจริงเห็นหลังท่านอยู่ทีเออ่เขาในป่าในเขามีความทุกข์ความลําบากความทรมานขนาดไหนท่านไม่สนใจท่านไปพิจารณาในสถานที่เหมาะสมเช่นนั้นเพื่อจะแก้ไขี่เลสซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจของท่านโดยถ่ายเดียวเท่านั้นไม่เป็นอย่างอื่นอยู่ไหนก็รื่นเริงงานการอะไรถ้าเราทําลงไปหากว่า มีแต่ความบังคับบัญชาจิตเฉยเยโดยไม่มีรสคือธาตุโดยไม่มีความดึงดูดไม่มีความพอใจแล้วมันทําไปไม่ได้ไม่ว่างานโลกไม่ว่างานทางธรรมงานทางโลกก็ทามันไม่ตลอดเหมือนกันใครจะบังคับจิตใจหยุดตลอดเวลาตั้งแต่เริ่มงานไม่ว่างานชิ้นไหนมีแต่การบังคับให้ทํานแม้จะอยู่ในบ้านในเรือนก็ต้องบังคับให้อยู่ไม่ก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันไปไหนมาไหนต้องถูกบังคับจําจองให้ไปไม่เป็นไปด้วยความสมัครใจมันจะเป็นไปได้อย่างไงคนเรา ไปก็ไปไม่ได้อยู่ก็อยู่ไม่ได้ทํางานก็ทํางานไม่ได้เอารับทานก็ไม่มีรถไม่ชท่าอะไรเลยบังคับให้รับทานอะไรมีจตถูกบงังคับเสียหมดอย่างนี้โลกจะเป็นไปได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้ไม่มีใครจะที่จะพอใจจะทำี่จะถูกบงังคับไปหมดมันเป็นไปไม่ได้สิง่งนั้นต้องล้มละลายงานการทัางหายต้องล้มละลายแต่นี่เพราะเหตุไรโลกจริงเป็นโลกงานจริงเป็นการเป็นงานก็เพราะมีเหตุมีผลมีเครื่องหนึ่งบูดพาให้ทา ถึงทำถึงยากลำบากก็มีเหตุมีผลที่ควรจะทํต้องบังคับใจทำเมื่อทำลงไปแล้วผลที่พุงได้รับก็เป็นเครื่องสนับสนุนเป็นเครื่องประจั์กับนใจก็ให้เกิดความดูดดื่มให้เกิดความพอใจคนเราจึงทําได้ด้วยการบังคับบ้างด้วยความพอใจบ้างแต่ต่อไปก็เป็นความพอใจการงานทั้งหลายไม่ว่าชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ชิ้นอะไรๆมันสาเร็จไปได้ด้วยอาํานาจของความพอใจคนเราถ้าพอใจโดยทางเหตุทั้งผลแล้วความอุตสาห์พยายามมันเป็นมาเอง นี่เราพูดถึงเรื่องทางโลกงานของทางโลกเป็นอย่างนี้มันมีรถมีชาติมีเครื่องดึงดูดให้พาให้ทําให้เป็นให้ไปมันถึงเป็นไปมันถึงทําอันนี้ย่นแยกมาทางเรื่องงานของศาสนา,ศางานแจ้กิเลสอาตวะงานบําเพ็ญคุณงามความดีมันก็มีรถมีชาติเช่นเดียวกันเห็นการทาทานทานเราลาจะหมดไปเชยงไรก็ตามแล้วก็ทราบว่าเราให้เพื่อสิ่งนี้หมดไปและเพื่อให้คนอื่นได้รับความสุขความสบายเช่นประจัก์อยู่นี่นั่น หลุดจากมือเราไปก็ไปอยู่ในมือคนนั้นคนนั้นได้รับความสุขความสบายเพราะการเสียสละของเรานี่เราเห็นชัดๆคือเรายื่นความสุขให้เขาเช่นความหิวความโหยเขามีความลาบากลําบนไม่อยู่ได้กินก็มีแต่เรื่องทุกข์ทั้งนั้นนอนไม่สะดวกสบายก็เป็นทุกข์กินไม่ได้กินอิ่มน้าทันรานก็เป็นทุกข์อะไรๆเกิด <c oughs> ขึ้นมาเึ่งการมาทุกข์กับเพื่อนร่างกายใจใจเป็นทุกข์ทั้งนั้นที่มือเราเสียสละให้เขาเราจะให้ข้าวให้น้ําก็ตามให้ ที่ดูที่อาศัยก็ตามให้เงินให้ทองก็ตามให้ขนมขนมก็ตามมันเป็นการเอาความสุขให้เขาลุดจามือเราไปก็เป็นความสุขแก่เขาเนี่ยเราเห็นประจักษ์นี่แหละทําให้เกิดความภาคภูมิใจหมดท่าไรก็หมดไปชอาความสุขเห็นประจักษ์อยู่ในสิ่งที่เราให้ไปแล้วไม่เสียไม่เสียผลเสียประโยชน์คนอื่นได้รับความสุขตามเจตนาของเราจริงๆเห็นได้ชัดนี่ผลอย่างการให้ทานก็มันก็เห็นได้ชัดอย่างนี้เพราะฉะนั้น ทานจึงไม่เสื่อมไปจากโลกเมื่อโลกยังเห็นเหตุเห็นผลแต่ตามหลักธรรมอยู่เช่นนี้แล้วเรื่องการสงเคราะห์ซึงการนักกานนี้จะเป็นไปจนกระทั่งถึงว่าไม่มีมนุษย์ไม่มีสัตว์ตัวใดข้างอยู่ในโลกนี้ทานจึงจะหมดไปนี่้าเรื่องกางรักษาศีลก็เหมือนกันศีลตัวงไงทงําความรบเรียนให้แก่เราอย่างไรบ้างเราก็ไม่ไปเบียดเบียนใครอันไดที่ขัดข้อง ต่อจิตใจและสมบัติเขาเป็นอันตรายจกสมจสมบัติและจิตใจเขาเราไม่ทําแม้เขามาทําเราเราก็เสียใจต่างคนต่างรู้ความจริงของก,อากาันนลกกัรรู้จิตรู้ใจซึ่นกันนลกกันแล้วมันก็ทํากันไม่ลงเนี่ยต่างคนก็ต่างเย็นเราไม่ไปทาลายจิตใจของใครสมบัติของใครเราก็เย็นไม่ว่าสินประเภทใดมีความเย็นนี่ฉันก็พอใจรับษาสีถึงจะรับษายากมันก็พอใจเพราะเหตุผลบอกอยูน่นี่ด่างชาัดเจนแล้วใใเราก็ภูมิใจของเรา เราไม่ก่อความเดือดร้อนไม่แก่ผู้ใดไม่เดียดเบียนใครไม่ฆ่าไม่ทำลายใครไม่ฉกไม่รักไม่ป่นไม่สะดมข้งใครสมบัติของใครไม่เอาไม่ใช่ของเราแล้วเราไม่เอาเราอยู่ด้วยความภูมิใจอย่างนี้เพราะศีลของเราเนี่เราก็พอใจรักษาการภาวนาอ้าวเราพูดถึงเรื่องการภาวนาการภาวนาถึงจะทุกข์จะลำบากก็เราทำงานเนี่ยตัวข่าตัวมันเสียดแตงลายอยู่ภายในจิตใจของเรา มันก็เสือร้ายซึ่งมีภายในใจท่าเรียกว่าที่เลสมันหลายประเภทความโลภก,ก็เป็นเสือร้ายตัวหนึ่งความโกรธก็เป็นเสือร้ายตัวเสือร้ายตัวหนึ่งความหลงก็เป็นเสือร้ายตัวหนึ่งแต่แขนงไปเป็นลูกเป็นหลานของเสือร้ายทั้งนั้นด้วนแน่ตั้งแต่ก,กัดแต่กินแต่แตฉีกมนุษย์และสัตว์กินทท้งนั้นหละเสือร้ายเหล่านี้ไม่เอาอะไรเป็นอาหารนอกจากหัวใจของสัตว์โลกนี่เป็นอาหารฉีกอยู่นั่นกัดอยู่นั่นอ่าไม่ตายก็ให้เสียสุขภาพภายใน,ในใจิตใจ ถ้ามากกว่าน,นั้นก็เสียสุขภาพทางร่างกายอีกด้วยคนที่เสียใจมากมันเป็นบ้าเป็นบอไปได้ไม่เสียสุขภาพทางร่างกายได้ยังไงนี่เนี่ยเสือร้ายมันมีภายในใจการแก้ไขาการทําลายเสือร้ายเหล่านี้มันเป็นความถูกต้องมีงามนี่เราพิจารณาเลยสิแล้วทําไมจะไม่พอใจคนเราเอาทุกข์ก็พอใจเมื่อเราทราบแล้วว่าสิ่งนี้เป็นอัชฉรพิษเป็นเสือร้ายตัวหนึ่งตัวหนึ่งอยู่แล้ว เราจะมีเลี้ยงมันไว้ทําไมเลี้ยงมันไม่เกิดคุณเกิดประโยชน์อะไรนอกจากคอยทาลายความเดียดเดือนคอยคอย,อยุ่ยแย่ก่อกวนจิตใจเราให้ชอบท่ำขุนมอยตลอดเวลานอกจากนั้นก็เป็นทุกข์เดือดร้อนนอนไม่หลับกินไม่ได้เห็วนว่าแน่ตั้งแต่สวอร่านเข้าไปทํางายธานากิจใจการทํภาวนาพเพื่อจะถอดถอนเพื่อจะแก้ไขหรือเพื่อจะทําลายเสือล่านนี้ตา,ามตามเสือลา่านนี่ให้มันตายลงไปนับแต่พ่อแต่แม่แต่ลูกแต่หลานมันไปเพื่อบ,บ้านเมืองคุณหมาทั้งจิตใจเราได้รับความโล่งเจ็นสุขทําไมเราจะไม่พอใจทํา นี่แหละสากยบุตรพุทธกินนรถพุทธกินนรถคือบุริษัทของพระพุทธเจ้าที่มีความพอใจต่ออัตตธรรมต่อการเป็นทานเป็นศินเป็นภาวนาก็เพราะเหตุผลอย่างนี้เองท่านถึงทำเอาทุกก็ทุกตายก็ตายเมื่อเข้าไดสู่สงครามแล้วไม่ตายก็ให้ชนะอ่าตายก็ตายนี่นี่แล้วเข้าสู่สงครามคือแก้กิเลสคือสู้กับกิเลสตัวเป็นเสือ้า่หรือเป็นอ่าปัจจานิสอันสําคัญที่มัน ทำคอยทำลายจิตใจเรามาตลอดมีเราพอได้สติสตังและมีเครื่องศัตราวุธได้แจ่ทำเป็นเครื่องต่อสู้แล้วเราก็ต้องต่อสู้เอาสู้ด้วยวิธีต่างๆสู้ด้วยเอียบทต่างๆไม่ถอยนั่งก็สู้นอนก็สู้ยืนก็สู้เดินก็สู้อาการต่างๆมีแต่ท่าสู้ท่าเดียวพหตุมันจะมีมากมาจากที่ไหนมามากมายเพียงใดก็ตามการสู้อยู่ไม่ถอยการฆ่าอยู่ไม่ถอยไม่ส่งเสริมพิเรศ มีแต่การทำลายกิเลสเดิมดับมันก็ต้องค่อยหมดไปหมดไปตายไปตายไปตายที่นั่นตายที่นี่เนี่ยนั่งอยู่กับข้ากิเลสนอนอยู่กับข้ากิเลสกิเลสตายเกินอยู่ตามที่นั่งที่นอนหมอนหมุนหัวก็ตามพิจารณาทั้งนั้นกิเลสก็ตายไปหมดเอาเข้าทางยังก็ไปฆ่าอยังกองนนีน่าทางกลมเข้าป่าเขาฆ่ากิเลสอย่างนั้นไม่ต้องไปเผาศพมันหากุศลธรรมามายุ่งแหละฆ่ากิเลสมันฆ่าน่าจะตายไป แต่ตัางสถหามนบนพระมคุชลาทรมาคุชลาทรมายุ่งไปยุ่งมากลาบากกับเนี่ยค่าตัวพิจตภัอยู่ภายในจิตใจของตนทอให้มีความแข็งแข็งกิเลสมันสู้ความแข็งแข็งไม่ได้สู้สติสู้ปัญญาไม่ได้ก็ปเป็นตัดราวุุทิธทันสมัยที่สุดตั้งแต่สมัยใดมาไม่ว่าไม่ว่าพระพุทธเจ้าองค์ใดนเรื่องนี้ตั้งแต่ใช้สติใช้ปัญญานี้ทั้งนั้นเป็นเครื่องตราบตามกิเลสอาศัยความภาคเพียรความอุตสาหพยายามเป็นเครื่องหนุนหลัง แล้วกิเลสก็ตายไปด้วยเหตุด้วยอุบายอันนี้ด้วยวิธีการอันนี้เราจะวิธีการใดมาใช้ทำไมใช้โดยวิธีการนี้ยากก็เป็นวิธีการที่ชนะกิเลสเป็นวิธีการที่จะเอาใจชนะกับกิเลสเป็นวิธีการที่จะปราบกิเลสให้อยู่ในเงื้อมมือของเรายากก็เอากพอปราบง่ายก็ปราบไม่ถอยจนกระทั่งสุรร้าอยู่ภายในาจิตใจมันคิดหายตายไปหมดแล้วเราอยู่สบายนั่นแหละใช้ชนะมีแล้วภายในจิตใจเพราะกิเลสตายไปหมด ไม่มีอะไรมายุ่งมาควรไม่มีอะไรมากัดมาฉีดมาดูดแหย่ทำลายแต่สบายอยู่ไหนสบายสบายสุขขั้งมาตะสุขขังะะ้งมัตตอย่างพระมหากบินท่านออกอุทานแต่ก่อนท่านเป็นพระเจ้าแผ่นดินยุ่งยากโอ้จนไม่มีเวลาที่จะบันทมกลางคืนมาดีเพราะเสด็จออกมาสงฆ์หนวดได้บรรลุธรรมถึงขั้นปรันต์แล้วอยู่ที่ไหนกับสุขขั้งวะตตสุขขั้งวะตต สุขน้อยสุขนอก็สุขลวสิไม่มีอะไรมาบังคับไม่มีอะไรมากดขี่ไม่มีอะไรมากัดมาฉีกมาดุแก่ก่อควารภายในจิตใจโล่งไปรด้วยศิด้วยอดด้วยธรรมโล่งเปด้วยความมืิกบสุดว่างเปล่าไปหมดโลกธาตุนี้ไม่มีอะไรเข้ามายุ่งกวนจิตใจเลยว่างไปหมดนี่แหละว่างจากที่เหลือทัณหาอาสวะเหลือแต่ใจ,ใจที่บริสุทธิ์ล้วนๆในกายทปนใจที่ว่างไปหมดว่างทุกข์ว่างความโศกขอกโซโกอะไรว่างสิ่งที่เป็นเสเนียนนารา์ทัไรภายในจิตใจไม่มีเลย มันว่างอย่างนี้แส่มสบายนี่คือชัยชนะนี่คือผลแห่งการรบนี่คือผลแห่งการกระทําที่จะเป็นความลําบากยากเย็นเข็นใจขนาดไหนก็ตามผลเป็นที่ยอมรับขันับกระเสวดอย่างนี้และเหตุใดพุทธบ,บริษัทเราจะไม่พอใจดังที่เราทั้งหลายบําเพ็ญอยู่เวลานี้ก็เป็นของยากของลําบากแต่เราก็พอใจทาเพราะเหตุผลบอกอยู่แล้ว ว่าการทํานี้เป็นผลประโยชน์อย่างนี้อย่างนี้เราต้องทําเอายากก็ทําหน้าก็ทําเป็นก็สู้ตายก็สู้ถึงชื่อวัดนักโรคไม่ใช่นักหลบนนักหลบมันเป็นอวอยางไี้อะคอยจะหลบไี่อะคอยจะหลบแต่เราไม่ใช่นักหลบมันเป็นนักรบสู้นี่แหละศาตนธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้พระนิพนธ์พานไปแล้วกว็าตามอันใดที่ทรงชี้ไปแล้วโดยถูกต้องสิ่งนั้นจะไม่เปลี่ยนแปลงจากความถูกต้องนั้นเลย ทุกสิ่งทุกอย่างจริงตามตัดตามส่วนที่พระองค์เจ้าตัสไปแล้วว่าสวัสดิ์าตรกว่าตัดมงกตัดไ่ชอบแล้วนิยานิกรรทำก็เป็นธรรมที่จะนําบุคคลผู้ปฏิบัติให้พ้นจากทุกเดินดับเช่นเดียวกันกับผู้ที้ข้าที่ตรพิชชนอยู่ไม่มีอะไรผิดแปลกแต่ต่างกันเลยจึงเป็นที่ภูมิใจที่เราได้เกิดในท่ามกลางแห่งศาสนธรรมที่ถูกต้องในหมากรุทีเจ้าเหมาะสมที่สุดมนุษย์เป็นที่อํานวยที่สุดเป็นภาชนะเหมาะสมที่สุดกับศาสนธรรม ท่านที่ได้ประกาศาศาสนาลงไว้ที่มนุษย์เราแล้วมนุษย์ได้แก่ใครถ้าไม่ได้แก่เราใจที่ว่าเหมาะสมกับทมได้แก่ใจใครถ้าไม่ได้แก่ใจเราผู้ปฏิบัติธรรมอยู่เวลานี้มีเท่านี้เป็นที่เหมาะสมที่สุดึันขอให้สู้เอาหัวขาดเถอะชื่อว่าลูกสถทากคตแล้วพระพุทธเจ้าจะพุชลาเองถ้าเราได้เป็นอย่างนั้นแล้วเอาละทจะยอจังพอตรงข้ามขึ้นยูบรรยากาศเลยไม่หลงเอาละเลยอยูยออย่บรยยออยรายากาศไม่มีแอส